ภัยพิบัติครั้งใหญ่กำลังถล่มฟิลิปปินส์ไต้ฝุ่นซูเปอร์ฟงวองได้ขึ้นฝั่งแล้วและนี่คือเรื่องราวที่น่าตระหนักถึงพลังของธรรมชาติที่ไม่หยุดยั้งแต่มาดูกันว่าทำไมมันถึงน่าสนใจและน่ากลัวขนาดนี้ ลองนึกภาพดูสิพายุหมุนเขตร้อนที่เรียกว่าซูเปอร์ไต้ฝุ่นนั้นคือพายุที่มีแรงลมและพลังทำลายล้างสูงมาก โดยไต้ฝุ่นฟงวองได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและกำลังสร้างฝนตกหนักอย่างกว้างขวางจนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย2รายขณะที่ประชาชนนับล้านคนต้องเร่งอพยพเพื่อหนีภัยพายุนี้ซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่หลายคนในภูมิภาคนี้รู้จักดีอยู่แล้วแต่แต่ละครั้งก็ยังสร้างความตกใจเสมอ จากรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติฟิลิปปินส์หรือเพกาเซอร์องค์กรที่ดูแลการพยากรณ์อากาศอย่างมืออาชีพไต้ฝุ่นฟงวองบางคนเรียกในท้องถิ่นว่าอูวานได้ขึ้นฝั่งทางด้านตะวันออกของประเทศในคืนวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 โดยก่อนที่มันจะขึ้นฝั่งก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 2 รายและประชาชนกว่า 1 ล้านคนต้องถูกอพยพออกจากบ้านเรือนเพื่อความปลอดภัยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากไต้ฝุ่นอีกลูกหนึ่งชื่อคันแมกีเพิ่งพัดถล่มภาคกลางของประเทศและทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 224 รายซึ่งแสดงให้เห็นว่าฟิลิปปินส์ต้อง เพชินกับพายุเหล่านี้บ่อยครั้งมาก แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามพายุฟงวองนี้มีรัศมีครอบคลุมเกือบทั้งประเทศฟิลิปปินส์มันขึ้นฝั่งที่จังหวัดออโรราบนเกาะลูซอนซึ่งเป็นเกาะหลักที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศเมื่อเวลา 21:10 น.ตามเวลาท้องถิ่นโดยพายุแห่งนี้มีแรงลมคงที่ถึง 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและแรงลมกระโชกสูงสุดถึง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองจินตนาการดูว่าลมแรงขนาดนี้สามารถพัดบ้านเรือนและต้นไม้ล้มได้อย่างไร มันกำลังสร้างฝนตกหนักและกว้างขวางในหลายพื้นที่ของเกาะลูซอน พื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะลูซอนซึ่งเป็นที่อยู่ของคนจำนวนมากจึงถูกประกาศเตือนภัยพายุระดับสูงสุดและระดับสูงสุดลำดับ 2 ในขณะที่กรุงมะนิลาและจังหวัดใกล้เคียงอยู่ภายใต้การเตือนภัยระดับ 3 เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นหน่วยงานกำกับดูแลการบินพลเรือนจึงตัดสินใจปิดสนามบินหลายแห่งรวมถึงท่าอากาศยานนานาชาติไบคนและสนามบินซังเลในกรุงมะนิลาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดจากการบินในสภาพอากาศเลวร้าย เมื่อพูดถึงความสูญเสียสำนักงานป้องกันภัยพลเรือนเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำ1รายในจังหวัดคาตันดัวเนสและหน่วยดับเพลิงสามารถกู้ร่างของหญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่ใต้ซากบ้านพังถล่มในเมืองคัตบาโลกันได้สำเร็จการกู้ภัยเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความยากลำบากที่ผู้คนเผชิญในการต่อสู้กับพายุที่ไม่เลือกหน้าใครแต่ที่นี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้พายุเหล่านี้รุนแรงขึ้นและรัฐบาลควรลงทุนในเทคโนโลยีการพยากรณ์ที่ดีขึ้นเพื่อลดความสูญเสียแต่คู่โต้แย้งอาจมองว่า หาปัญหาหลักคือการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนในพื้นที่เสี่ยงภัยทำให้บ้านเรือนถูกสร้างในจุดที่ไม่ปลอดภัย ทั้งนี้พายุฟงวองเป็นพายุลูกที่ 21 ที่พัดเข้าฟิลิปปินส์ในปี 2568 นี้ โดยปกติแล้วประเทศนี้จะเผชิญพายุเฉลี่ย 20 ลูกต่อปี ซึ่งเป็นสถิติที่น่าตกใจและแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงที่คนในพื้นที่ต้องเตรียมตัวรับมืออยู่ตลอดเวลาเพกาเซคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันจันทร์พายุนี้จะเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือก่อนจะเลี้ยวขึ้นไปทางเหนือในวันอังคารและยังคงความรุนแรงในระดับพายุไต้ฝุ่นจากนั้นในวันพุธที่ 12 พฤศจิกายนมันจะเข้าสู่ช่องแคบไต้หวันและเริ่มอ่อนกำลังลงก่อนจะขึ้นฝั่งทางตะวันตกของเกาะไต้หวันในวันพฤหัสบดีโดยคาดว่าจะอ่อนกำลังอย่างรวดเร็วและกลายเป็นพายุหมุนเขตร้อนก่อนเข้าสู่หมู่เกาะริวกิว เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักเรื่องพายุไต้ฝุ่นลองเทียบดูนะว่าแรงลม 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเร็วกว่าลมหนาวในฤดูหนาวหลายเท่า และสามารถพัดสิ่งของหนักๆหลุดลอยได้ ดังนั้นการอพยพจึงเป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อปกป้องชีวิตและนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าทำไมประเทศต่างๆถึงต้องมีระบบเตือนภัยที่แข็งแกร่ง แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและน่าคลางแคลงใจในขณะที่พายุเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยขึ้นบางคนอาจตั้งคำถามว่าการพัฒนาเมืองใหญ่ๆในฟิลิปปินส์ทำให้สถานการณ์แย่ลงหรือไม่ คุณคิดว่าฟิลิปปินส์ควรปรับปรุงการเตรียมพร้อมรับมือพายุอย่างไรหรือแม้แต่โลกควรให้ความสำคัญกับการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากขึ้นเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติเช่นนี้แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองเหล่านี้ ติดตามข่าวต่างประเทศได้ที่ https://www.thairath.co.th/news/foreign ที่มา CNA https://www.channelnewsasia.com/asia/philippines-typhoon-fung-wong-uwan-5455806